ต้องขออภัยค่ะขาดไปอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ไม่รู้เกิดตอนไหน ได้ จบไปแล้วนะเจ้าค่ะอ่า อานันตลักขณสูตรต้องกราบขออภัยไม่ทราบว่าโทรศัพท์เป็นเป็นอย่างไร มันตัดไปเลยไม่รู้ยังอยู่กันหรือเปล่านะฮะ ก็ มา กรวดน้ำตอนเช้าแล้วก็แผ่เมตตากันนะคะไปให้เพื่อนร่วมโลกทั้งหลายค่ะสาธุ ปุญญาสิทานิกตัสสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวะอัญเยมัชฌัตตเวริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใครและมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโลกาสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาหุนตุอเวราสุขชีวิโนเคมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงความสุขอหังนิทุโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรภัยอหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานังปริหารามิรักษาตนให้มีความสุขและความเจริญโดยเฉพาะด้านธรรมะขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีปัญญาแตกฉานในอรรถในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเดินตามมรรคมีองค์แปดเข้าสู่ประตูนิพพานโดยเร็วพลันเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราโหนตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอนีคาโหนตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทอญสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวลสัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านต้องทุกข์ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ที่ท่านได้รับความสุขขอให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสิกตาโหตุมาตาปิตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมครูปัชญาจริยนังโหตุสุขิตาโหตุครูปัชญาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูปัชฌาและอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูปัชฌาและอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจง มีความสุขกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าที่ปันนาหลวงพ่อได้บำเพ็ญมาแล้วในอดีตชาติก็ดีในปัจจุบันชาติก็ดีขอให้ถึงกับท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิดมีชรามีมรณกิจมีชีวิตมีวิญญาณมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรเจ้าการบัญชีจตุโลกบาลทั้งสี่ยมพบาลมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกพรหมยี่สิบอบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าสร้างกองการกุศลผลทานผลศีลผลภาวนาผลแผ่เมตตาขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่เขาจะได้ทำกรรมไว้ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดีต่อหน้ากันก็ดีลับหลังกันก็ดีขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่ามีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใดขอได้สร้างแต่กรรมดีสร้างบารมีของตนให้พ้นภัยพานลุล่วงบ่วงมารและปฏิบัติธรรมให้สำเร็จถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคนทุกตัวตนสัตว์เทอญ แผ่เมตตาหลวงนะเจ้าค่ะนะคะ สัพเพสัตตาอเวราพยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอภยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอภยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวราอภยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพพาอิทิโยอเวราอภิยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราอภิยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวราอภิยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพอนัริยาอเวราอภิยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอภิยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวราอภิยาปชานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอภิยาปชาอนิคาสกิอัตนังปริหารันตุ โหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะอโสทิหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยกุศลผลบุญที่ได้บำเพ็ญมาแล้วในวันนี้ขอจงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิข้าพเจ้าขอกราบระลึกถึงบิดามารดาผู้มีพระคุณด้วยความเคารพ คุรุอุปัชฌาอาจริยคุณังอหังวันทามิข้าพเจ้าขอกราบระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณด้วยความเคารพ ขอกราบขอบคุณทวยเทพเทวาอารักษ์อินทร์พรหมยมยักษ์คนธรรพ์นาคาเจ้าที่เจ้าทางเทวดานางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองรักษาอยู่ในที่นี้ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาไหว้พระสวดมนต์ภาวนารักษาศีลอย่างมีความสุข น้อมกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เมตตาด้วยความเคารพยิ่งเจ้าค่ะ กราบ เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะกราบขอบคุณแม่ชีทุกท่านนะคะแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุชนคนดีทุกทุกท่านนะคะวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะเจ้าค่ะ เพราะว่ารู้สึกจะมีอ่า ตกหล่นช่วงต้นๆแล้วก็มันขาดหายไปตอนที่ อ่าสวดน่าจะสวดอนันตลักษณ์ไม่ใช่ก็ไม่ได้ดูกล้องอีกว่ามันมันตัดไปเมื่อไหร่อันนี้ต้องขออภัยนะเจ้าค่ะ อ่ะอย่าลืมนะเจ้าค่ะพบกันพรุ่งนี้ตีห้าถึงหกโมงจะได้อธิบายเรื่องอนันตลักขสูตรนะเจ้าค่ะสาธุค่ะ เจริญสุขเจริญธรรมธรรมะสวัสดีค่ะ